มากจริงๆค่ะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ทานผลิตภัณฑ์ของยี่ห้ออื่นๆที่ไม่เอ่ยแล้วกันนะคะ มานานมาก เพราะว่า เริ่มแรกก็คือ อยากจะบอกว่าเป็นเกี่ยวกับระบบผู้หญิงอะค่ะ ภายในมดลูกอะไรเงี้ย ก็คือไปตรวจมาเรียบร้อย คุณหมอบอกว่า ตัวเองต้องไปผ่าหรือจะเอาแบบลอกออกมดลูกออก เอาพังผืดออกเหลือแต่มดลูกอะ70,000 80,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดจะตัดออกเลยก็คือ50,000นุชก็พยายามเสาะแสวงหากินสินค้าทุกยี่ห้อ ไม่ว่าตัวแซดไม่ว่าตัว สีส้มคล้ายๆเราก็กินมาหมดทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หลินจือไม่อยากจะบอกชื่อทุกยี่ห้อก็ว่าได้ ทานมาหมดแล้วบียังบีไม่ยังก็ทานมาหมดแล้วค่ะกล่องละ8,000 กว่าบาท ทานมา2 ปีแต่ว่าอาการที่ปวดนะคะโรคนี้เป็นเหมือนโรคคนไม่รู้จักจะบอกว่าเราสำออยค่ะอยู่ดีๆถ้าเราสมมติว่าเราแบบร่างกายเราเครียด มันก็จะลงไปที่มดลูกเราแล้วมันก็จะทำให้เราเจ็บท้องตัวงอนับหนึ่งไม่ถึง10เราก็จะล้มไปเลยแล้วหามส่งโรงพยาบาลเป็นอย่างนี้บ่อยมากจนแบบ ล่าสุดก็คือตอนนั้นไปโรงพยาบาลเขาก็เลยตรวจละเอียดให้ แฟนบอกว่าให้เช็คดูให้ละเอียดเพราะว่าแฟนเป็นบ่อยมากอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็เลยเช็คดูเขาบอกว่าพังผืดเกาะมดลูกต้องผ่าตัดอย่างเดียวแต่นุชเป็นคนดื้อนะคะถ้าตรวจเสร็จแล้วกลับมาก็หาผลิตภัณฑ์กินเหมือนเดิมค่ะเพราะไม่อยากผ่าถ้าผ่าแล้วผ่าตัดเสริมความงามเอาค่ะแต่ถ้าผ่าอย่างอื่นไม่เอาคนคนนี้
กลัวมีดกลัวมีด
ค่ะเสร็จแล้วก็คือกินผลิตภัณฑ์มาทุกยี่ห้อก็ได้แต่ทุเลาแต่มันก็ปวดเหมือนเดิม
กลัวมีดหมอ
ล่าสุดก็คือมา เจอพี่กมลลักษณ์ต้องขอบคุณพี่กมลลักษณ์ที่มาให้โอกาสแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ของไลออนมอลของเรามาให้นุชลองชิมดูค่ะแล้วก็เลย เปิดใจทานมาเรื่อยๆเสร็จแล้วอาการที่นุชเป็นอ่ะมันเป็นทั้งซี่ค่ะจากตรง นี่ก็ซี่ลงมาตรงถึงรองช้ำเลยค่ะ พอตรงรองช้ำเราหายรู้สึกว่าตรงมดลูกเราไม่ปวดอีกแล้วค่ะแล้วไม่เคยเจอแบบ ที่อาการที่แบบ ปวดแล้วก็ล้มเป็นลมสลบอย่างนั้นไม่มีอีกแล้วค่ะเพราะว่ากินผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวที่เด็ดที่สุดก็คือ คอริเดย์ค่ะคอริเดย์ที่เสริมเข้ามานี่ก็คือทำให้ ไปรักษาตรงจุดของเรื่องผู้หญิงนะคะต้องขอบอกว่าที่เป็น จุดตรงนั้นน่ะต้องให้คอริเดย์รักษาเลยค่ะมันจะเป็นตัวที่แบบว่าเพิ่มฮอร์โมนแล้วก็ ทำให้เราแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเหมือนจะแบบไปทำให้เราแบบมัน ใช่แล้วก็มีพูดง่ายๆก็คือตามข้างนอกเราดิที่มันเมื่อก่อนนี้สัมผัสไปมันเป็นติ่งๆตามตัวมันก็หายไปได้ ข้างในมันก็ต้องยิ่งดีกว่านี้ค่ะ ทุกคนก็สมควรทานมากๆเลยค่ะตัวนี้ ทำให้นุชไม่ปวดท้องตรงนั้นอีกแล้วประมาณ 5 เดือนที่ทานมาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะดีมากๆ